วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่อยากจะมาทำคลิปสั้น อืม หรืออยากจะมา ทำ YouTube มาพูดถึงเรื่องของฉาก แล้วก็เสื้อผ้า แล้วก็บุคลิกภาพ บุคลิกในการออกหน้ากล้องนะคะ อ่ะ จะเอายังไงพี่นิด เดี๋ยวพี่นิดอะฉากอะไรก็ได้นะ พี่นิดไม่ซีเรียส พี่นิดเชื่อว่าคนที่ พี่นิดก็ไม่ได้เลือกคนน่ะ นะ พี่นิดเลือกคนก็จริงแต่ว่า เออ คนที่เขารักเราอะ จะฉากแบบไหนก็ได้อะนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ขอแค่ว่า เออ เราขายสบู่ล้างหน้า ส- สบู่ล้างหน้าเราใช้ดีจริง เห็นผลจริง ลูกค้าก็ต้องเต็มใจที่จะซื้ออยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะนะ เออ ให้เราเนี่ยค่ะ ใส่เสื้อผ้าตามที่เรามี อาจจะเสื้อยืดหรือกางเกงยีน หรือแม้กระทั่งชุดฟอร์มที่เราใส่ก็ได้พี่ อ่ะ นะ สมมุติว่าเวลาเบรกใช่ไหม พี่ไปทำงานเวลาเบรก พี่ก็เอาเวลาเบรกนั่นแหละ มาทำคลิป มาทำคอนเทนต์ ไม่ว่าพี่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ที่อยากจะทำกับนิดนะ อ่ะ พี่ก็ลุยเลยค่ะ นะ ลุยเปิดช่อง YouTube แล้วก็แต่งตัวยังไงก็ได้ แล้วแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอาจจะทาแป้งนิดๆหน่อยๆ เอาลิปมันมาทาเพื่อให้ปากสวย อย่างเงี้ย แล้วก็ออกหน้ากล้องทุกวันทุกวันนะ แล้วก็แชร์มา Facebook ก็ได้นะ ถ้าอยากให้มีคนติดตามมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องอายค่ะ ไม่ต้องอายเพื่อนๆในเฟซด้วยนะคะ แล้วเราก็หาลูกค้าเพิ่มขึ้นกลุ่มผู้ชายที่คุณอยากได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม คุณอยากจะมีกลุ่มเป้าหมายของพี่อ่ะ ที่จะมาเป็นลูกค้าของพี่อ่ะ พี่อาจจะเอาคล้ายๆกันกับตัวเองก็ได้ อ่ะ ก็หาแอดหาทุกวันนะ สอง อะไรอีกวะ เดี๋ยวคิดก่อนนะ เออ ให้เราเนี่ย หาลูกค้าทุกวันเอาแบบที่เราต้องการ แค่นี้แหละ ในการที่เราอ่ะนะ จะออกมาทำคลิปสั้นนะคะ อืม เอาแสงมัน มันทำให้พี่งงเลย <laughs> นะ มีความสุขจังเลย รู้สึกตื่นเต้นจังเลยนะ เออ นะ แล้วก็ลงมือทำทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จนกว่าเราอ่ะ จะมีคนติดตามมากขึ้น แล้วจะทำให้เราอ่ะ มีรายได้มากขึ้นแน่นอน ด้วยกล้าการันตี การทำ YouTube หรือการออกมาสร้างตัวตนใน Facebook ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเน้นอยู่ใน Facebook ใช่ไหม แต่ก่อนไม่ได้มีแต่ขาย ทุกวันนี้รู้แล้ว โอ้ ถ้าเราจะ จะสร้างตัวตนใน Facebook ใช่ไหมพี่ เราก็ถ่าย สมมติว่าเราไปทำบุญที่วัดใช่ไหม อ่ะ เราก็ถ่ายรูปเนาะ แบ่งบุญกุศลให้เพื่อนๆกัลยาณมิตร อ่ะ ถ้ามาสายทำบุญนะ หรือแม้กระทั่ง เราจะมาสายไหนก็ทำสายนั้นแหละนะ ศึกษาก่อน แล้วก็ลงมือทำ ถ่ายรูปให้สวยๆ เท่าที่เราสวยได้ก็ไปศึกษาเรียนรู้ แล้วทีเนี้ย อย่าเพิ่งขายของ สร้างตัวตนก่อน ออกมาทำความดีก่อน พอง่ายๆซะ ถ้าบอกภาษาบ้านๆก็เอิ้นว่าทำความดีก่อน ให้ความรู้ให้ตัวตนกับตัวเอง สมมติว่าก่อนที่เราจะมาขายของออนไลน์เนี่ยนะ เรามีความทุกข์ขนาดไหนเรามามีความสุขได้เพราะการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันยังไง แล้วก็ออกมาแบ่งปันใน Facebook YouTube TikTok เพจ อย่างพี่เนี่ย อย่างโค้ชทับทิมเนี่ยอะนะเพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่นะโค้ชทับทิมนะ อย่างโค้ชเนี่ยอ่ะก็ไม่เคยทำคอนเทนต์ไม่เคยทำคลิปมาก่อน โค้ชก็ต้องเรียนรู้เลยนะ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันเนาะเออนี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามโค้ชทับทิมนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ